ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยสักบาท ขอแค่บัตรประชาชนใบเดียว มาหาน้องบอยได้เลย และรถสวยรถเดิมแบบนี้ ราคา 749,000 บาท ถูกมาก ๆสำหรับเลขไมล์แบบนี้ ออกห้างมาอยู่ที่ 1,599,000 บาท ข้อดีของรถรุ่นนี้เป็นเครื่องดีเซล 181 แรงม้านะฮะ 2.4 VG Turbo ครับ เป็นตัวไมเวราคาพิเศษมาก ๆ นะฮะ เลขไมล์ 110,000 โลนะ ราคาอยู่ที่ 749,000 บาท โคตรว้าวเลยเพื่อน ๆ ได้รถปี 19.20 รถเข้าศูนย์ตลอดด้วย ไฟหน้านะครับมีโปรเจคเตอร์ให้เรียบร้อยแล้ว มีตัวฉีดน้ำปัดไฟหน้าให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์หน้า พามาดูห้องเครื่องครับว่ารถสวยหรือเปล่าอึ๊บ เพื่อนดูนี่ฮะรถเนี่ยเพิ่งเข้ามานะ ขออนุญาตนิดนึงเดี๋ยวไปล้างให้นะครับ ที่ดูน็อตฝากระโปรงครับ ไม่มีขยับเลย แก้มซ้ายสวยๆแบบนี้นะฮะตัวนี้อยู่ชัดมากเลยเพื่อนดูสิ เราไปดูยางต่อครับว่ายางเป็นยังไงบ้าง รัดมาด้วยยางขอบ 18 แบบนี้ได้เป็นปี 23 ถ้าใครไม่พอใจเดี๋ยวน้องเปลี่ยนยางใหม่ให้นะจ๊ะกระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีนี่ครับ blind spot ครับเห็นไหมบอยพามาดูต่อเลยนะเพื่อนๆนี่ฮะมีเตือนการชนฮะมีโซน่าหลังให้นะฮะมีการลื่นไถลให้ แล้วก็มี cruise control ให้multifunction ตรงพวงมาลัยหน้าจอ DVD มีระบบกรอง nanoe ให้เรียบร้อยแล้ว แล้วดูเบาะหนังสภาพแบบนี้เลย เรามาดูต่อครับข้างหลังนะครับเพื่อนๆความสะอาด แต่นี่เรายังไม่ได้ล้างนะ ตรงเนี้ยมีข้อเสียอยู่นิดนึงฮะตัวนี้ไฟท้ายนะเป็น LED แบบนี้มาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีเซ็นเซอร์หลังให้ทั้งหมด 4 ตัวแบบนี้ ฝาท้ายไฟฟ้าให้เรียบร้อย กล้องหลังมีพร้อม แต่คันนี้มีอยู่นิดนึงฮะที่ราคามันเบาๆแบบนี้ จริง ๆ รถมีตูดมานิดนึงเนี่ยเพื่อนๆดูมีขันตูดมาโดนคนเมาขับชนมาโดนฝั่งนี้มา ราคาย้ำอีกรอบ 749,000 บาท ถูกมากๆสำหรับเลขไมล์แบบนี้บอยไปต่อเลยเฮ้ยพี่ครับแล้วรถมันมีพลิกคว่ำมีตะแคงมีอะไรมาหรือเปล่ามาดูนี่ เม็ดมัดเดิมหมดเลยนะจ๊ะ แล้วบอยขออนุญาตพามาดูนี่นิดนึง book service เข้าศูนย์จ้ะ รถแบบนี้ครับ เลขไมล์แท้ๆแบบนี้ รถเข้าศูนย์ตลอดแบบนี้ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยสักบาท ขอแค่บัตรประชาชนใบเดียว มาหาน้องบอยได้เลย และรถสวยรถเดิมแบบนี้ อยากได้ทักมาครับ คันนี้มีตำหนินิดนึงนะ มีตูดมา ใครสนใจทักด่วนครับ ผ่อนเดือนละ12,000ได้ปาเจโร่ใหญ่ๆแบบนี้ไปแล้วเพื่อนๆบ๊ายบาย